สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ แชนแนลแปด บันเทิงนั่นเองค่ะ วันนี้จะมีข่าวอะไรมาฝากให้กับคุณผู้ชมบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดยแป้งฝุ่นโปร่งแสงบองโค คุมมันหน้าเรียบเนียนตลอดทั้งวัน บุ๋มปนัดดาอัปเดตหลังถูกแก๊งทำงานผ่านเน็ตขอถ่ายรูปนำไปแอบอ้างลิเดีย brand ambassador สาวสวยของรีบอกร่วมท้าพิสูจน์ในแคมเปญ Be More Human อัมแอบแซบคว้าลิขสิทธิ์มิสเตอร์ซูปราอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์จังหวัดราชบุรี
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ เรื่องนี้นะคะ เดือดถึงตัวแม่พี่บุ๋มปนัดดานั่นเองค่ะนะคะ หลังมีผู้แอบอ้างนะคะ ขอนำรูปพี่บุ๋มเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเองค่ะนะคะ งานนี้ตัวแม่อย่างพี่บุ๋มบอกได้เลยว่าเดือดขนาดไหน งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เอ่อคือคดีความไม่ไม่คือจริงๆแล้วบุ๋มเองไม่ได้ฟ้องร้องใครอะนะคะเพราะขี้เกียจขี้เกียจงานเราก็ยุ่งอยู่แล้วเนี่ยจะไปนั่งฟ้องร้องใครเพียงแต่ว่าเราก็แค่ชี้แจงผ่าน ไอ จี ว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงก็คิดว่าน่าจะจบแต่บังเอิญทางนู้นไม่จบก็สองเดือนผ่านมาก็มีรูปไปโพสต์ใน Facebook ว่าบุ๋มเข้าร่วมธุรกิจพร้อมกับพี่โน้ตอุดมแต้พานิชอ่าซึ่งบุ๋มก็เลยชี้แจงเขียนว่าไม่ได้เป็นความจริงและเล่าเหตุการณ์เพราะจำได้ว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยเขียนชี้แจงไปแต่ไม่จบค่ะจู่ๆน้องที่เป็นทอมที่มาถ่ายรูปกับบุ๋มอะไปฟ้องร้องแจ้งความกับคนที่มากดโพสต์กดแชร์หรือไลค์ของเรา คือไม่ฟ้องเรา แต่ไปกดโพสต์กดไปฟ้องแจ้งความทั้งหมดประมาณสามหรือสี่คนเนี่ยเออ ซึ่งก็มารู้ที่หลังว่าเขามีเรื่องกันอยู่แล้ว คือใจหนึ่งก็รำคาญเหมือนกันนะรำคาญแล้วก็อยากฟ้องกลับเหมือนกันนะเพราะคุณก็เอาชื่อเสียงเราไปใช้แต่ก็เออเอาเถอะให้มันจบๆไปอย่างนี้ดีกว่า
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่เปิดตัว brand ambassador คนใหม่นั่นเองค่ะ นั่นคือคุณลิเดียสรันรัตน์นะคะ คุณแม่ยังสวยของเรานะคะ และงานนี้ยังมีการร่วมท้าพิสูจน์นะคะ ผู้คิดว่าตัวเองเนี่ยทำได้มากกว่าที่คิดนะคะ กับการพิชิตภารกิจกับทุกบทบาททดสอบเพื่อสร้างความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบนะคะ ในความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้มีความพิเศษเหนือใครบนโลกนี้นั่นเองค่ะนะคะ งานนี้จะเลิศหรูขนาดไหนและท้าความเป็นคุณแม่ของสาวลิเดียขนาดไหนงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับรายการ Reebok Be More Human เอ่อทาง Reebok เองตระหนักว่าทุกคนออกกำลังกายได้มากกว่าที่เป็นที่คิดนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบออกกำลังกายมากขึ้นกับ Reebok ได้ครับผม
ค่ะก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับแบรนด์ Reebok นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเอ่อกีฬาที่ดีมากเลยมีหลาย range นะคะ ก็สำหรับใครที่แบบเล่นโยคะ ต่อยมวย ยกเวท CrossFit คือเรียกว่ามีครบทุก range เลยจริง ๆนะคะ แล้วเสื้อผ้าก็ใส่ดีใส่สบายนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ strong จริง ๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ strong และชอบออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ มีร้านอยู่ที่วันนี้มาบุญครองก็มีค่ะ มีหลายสาขาเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่น่าจับตามองกันเลยล่ะค่ะนะคะสำหรับเวที Mister Supranational Thailand สองพันสิบเจ็ด การค้นหาหนุ่มหล่อที่สุดแห่งประเทศไทยนะคะ เพื่อเข้าไปประชันความหล่อบนเวทีระดับโลกนะคะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญมาอิ่มวิเศษนะคะ เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของประเทศไทยค่ะ งานนี้นะคะสาวอ้ำแอบแซบนะคะ ก็มีการถือลิขสิทธิ์ของจังหวัดราชบุรีนะคะพร้อมบอกว่าใครที่จะเป็นตัวแทนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยงานนี้นะคะมีการค้นหาหนุ่มหล่อนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณอ้ำแอบแซบกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็รู้สึกดีใจเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็น ไม่ได้ส่วนเล็กก็แหละคราวนี้เพราะว่าผู้ที่ได้ที่หนึ่งผู้ที่ชนะเลิศเนี่ยจะต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดราชบุรี ซึ่งตัวแทนจังหวัดราชบุรีเนี่ยจะมาประกวดที่เวทีใหญ่ทีหนึ่งก็เพื่อจะหาตัวแทนของประเทศไทยไปสู่ระดับเวทีโลกกันเลยทีเดียว
ทำไม
ค่ะ เพราะว่าตัวส่วนตัวเนี่ยเป็นคนราชบุรีอยู่แล้วคือเป็นคนเกิดที่ราชบุรีก็เลยเลือกจังหวัดราชบุรีเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เราอยากจะทำอะไรเพื่อบ้านเกิดเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงเลือกซื้อลิขสิทธิ์เอ่อ Mister Supranational เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเวทีนี้เนี่ยเขาเป็นเวทีที่ สากลนะครับที่หนึ่งไปแข่งที่ต่างประเทศแล้วก็เป็นการโปรโมทประเทศไทยด้วยแล้วเป็นโอกาสดีที่ทางดรบุญมาเนี่ยให้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดได้มีส่วนร่วมในการส่งหนุ่มหล่อเข้ามาประกวดในเวทีนี้ค่ะ
อืม คาดหวังการประกวดครั้งนี้ไงบ้างครับ
คาดหวังไหมก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าเราก็ทำดีที่สุดในในในระดับของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่า หนุ่มๆที่จะมาประกวดอย่างเงี้ยน่าจะได้ในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของ วัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไปอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ